สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวทุ่มเงิน10 ล้านซื้อห้องเล็กแค่15 ตารางเมตรแต่ออกแบบฟังก์ชันครบแถมพื้นที่เหลือๆเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าจากคลิปวิดีโอของยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อว่า 100 Chinese Girl Home โดยคลิปที่กำลังเป็นที่ฮือฮาคือตอนที่ 45 เมื่อทางรายการพาไปดูห้องพักที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมาโดยมีพื้นที่เพียง 15 ตารางเมตรแต่เจ้าของได้จัดสรรพื้นที่ใช้สอยภายในฟังก์ชันครบจัดมากถึง 6 โซน มีตู้เสื้อผ้าแบบ Walk-in มีโซนนั่งเล่น ห้องครัว จนไปถึงที่ออกกำลังกาย โดยเจ้าของห้องพักขนาดเล็กนี้ เป็นของสถาปนิกสาวชาวฮ่องกงที่ชื่ออากะ เธอได้ออกแบบห้องเล็กๆขนาด 15 ตารางเมตรนี้มาเป็นของขวัญวันเกิด อายุครบ 30 ปี และด้วยความที่ฮ่องกงมีราคาที่อยู่อาศัยสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ทำให้ราคาต่อยูนิตในอาคารแห่งนี้มีราคาสูงถึงตารางเมตรละ 200,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือกว่า 910,000 บาท อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่ห้องมีขนาดค่อนข้างเล็ก เธอจึงใช้ความรู้ทางสถาปัตย์ออกแบบฟังก์ชันการใช้งานให้ตอบโจทย์ตัวเอง อย่างโซฟาที่ทำให้ซ่อนไว้ใต้เตียง เป็นพื้นที่พักผ่อนนั่งเล่น เอาเตียงไว้ชั้น2ด้านหลังของเตียงปรับเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ Walk-in Closet ความกว้าง 60 เซนติเมตร เดินเข้าได้แค่คนเดียว แต่สามารถแขวนเสื้อผ้าได้มากถึง 200-300 ชิ้น ทั้งนี้อากาออกแบบเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด และสั่งทำแบบพิเศษ ฟังก์ชันการใช้งานและการจัดวางส่วนต่างๆในห้อง ถูกคิดและวางแผนมาอย่างดี เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างที่เธอต้องการจะใส่เข้าไปในห้องได้ แถมยังมีพื้นที่เหลือพอไว้สำหรับออกกำลังกายอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ